ความรู้สึกหลังดู The Boys ภาค สี่ ในตอนที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นตอนที่บิ๊กขอบอกเลยว่าประทับใจ เอเทรน มากๆ คือ เอเทรน ตอนนี้มาด้าสว่างเต็มตัวแล้วครับ เขาคือฮีโร่ ชอบประโยคที่ เอเทรน มันพูดอะ สิ่งที่ฉันนำอยู่กับ Watch เนี่ยตลอดเวลานะ ฉันไม่รู้สึกดีเท่าการที่ฉันช่วยนาย และมีเด็กคนนึงเนี่ยเห็นฉัน แล้วก็ยิ้มให้ฉัน ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีกล้องหรืออะไรหรือออกสื่อ แต่ฉันรู้สึกดีมาก เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่เกลียดตัวเอง โอ้โห คือแบบประโยคนั้นนี่ เอเทรน น่าจะเป็นคนแรกในเรื่องนึงที่บิ๊กคิดว่า เอ่อ เป็นฝ่ายที่กลับใจและแบบดีเลยอะ คือถ้า เอเทรน มันได้พูดปลุกใจตัวของ เอ็ม เอ็ม ในตอนนี้แล้วก็เป็นว่า ตี้บูชเชอร์ <laughs> ไม่เหลือแน่นอนครับ เอ็ม เอ็ม ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม พูดผิด ตัว เอเทรน นี่คือ MVP ประจำตอนนี้เลยครับ ทีนี้ด้านตัวของบูชเชอร์เนี่ย บิ๊กไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะไปต่อยังไงวะ คือถ้าดูจบตอนแล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมาเรื่องเวนี้หรือว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นกับบูชเชอร์แน่นอน เวทดาวนะดาวนะ บูชเชอร์น่าจะกลายเป็นซุปแบบชั่วร้ายอะไรอย่างนี้แน่ อันนี้เดาเล่นๆนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับโดนจิตสำนึกอีกด้านเนี่ยคอยเป่าหูตลอดเลย นั่นแหละครับ แล้วก็ตอนนี้คือ Starlight เฮ้ย ไม่น่าโดนอย่างง่ายๆเลย ก็คือพี่ก็งงนะ คือ Starlight อ่ะ ประมาณ สองสาม ตอนก่อน เริ่มแบบ น่าจะเป็น มันบอกว่าพลังถดถอยใช่ไหม มันถดถอยเกินไปวะ คือมีพลังแบบเหนือมนุษย์นะ แต่ใช้ได้ไม่เต็มที่ ส่วนพลังแสงเนี่ย คือ <laughs> แทบจะง่อยเลยในตอนนี้ เฮ้ย แล้วก็กรณีของ ตอนนี้บอกเลยว่า เสียวคิมิโกะมาก ตอนแรกเห็นคิมิโกะ โอ้ยชิบหายแล้ว แต่เฟนชี่มาสติดีนะ ถ้าเฟนชี่ไม่สติดีแล้วก็คิมิโกะกู คิดแน่นอน แต่โชคดีไป แล้วก็เบสคาดเดาไม่ได้เลยว่าเนื้อเรื่องแม่งจะจบยังไงวะ เพราะมันเหลือแค่ตอนเดียวแล้วครับ อีกซีซั่นสี่เนี่ยก็จะจบแล้ว อืม มันทิ้งปมหลายอย่างไว้อะ แล้วมันจะยัดยังไงในตอนเดียววะ อันนี้สงสัยมากเลย เออ หรือว่าตัวของวิกตอเรียนิวแมนจะกลับมาช่วยฮิวอี้ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน ต้องรอดูต่อไป แต่ว่าตอนนี้ มันเดือดอะ อยากไปลองดูกันเองครับ อีกแค่ตอนเดียวมันก็จบแล้วอะ ซึ่งเรื่องนี้สามารถดูได้ทางพรามไปดูนะครับ กำลังเดือดเลยและมีภาคไทยด้วย แล้วเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้าง คุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ที่ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยครับ ขอบคุณครับ